กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่
สวัสดี
สวัสดีครับหนูอ้อมครับ
ขอต้อนรับ
เป็นแม่คนแล้วยังเรียกหนูอ้อมกันอยู่เลย
แหม ต้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการวันวานยังหวานอยู่นะคะ
ใช่แล้วนะไม่เคยนี่จะถามหนูอ้อมว่าเคยคิดเล่นๆไหมว่าผู้อยากจะให้นาวาโตขึ้นมาแล้วตามรอยคุณแม่เข้าวงการบันเทิงเคยตั้งใจไว้บ้างไหม
อ๋อ ก็ได้นะถ้าเขาอยาก
อ๋อแล้วแต่ว่าเขาอยากหรือไม่
ใช่ แล้วแต่ว่าเขาอยากหรือไม่
แล้วหนูอ้อมล่ะตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆไม่เคยคิดเลยว่าจะเข้ามาทำงานตรงนี้
แต่ก็เล่นแต่เด็กนะ
ใช่พ่อก็จะ
เล่นเป็นนกกระจิบใช่ไหม่
ไม
ฮะ
เล่นเป็นลูกคนนั้นคนนี้ เล่นเป็น นางเอกตอนเด็กก็มี
นางเอกตอนเด็กใช่
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าพ่อนี่แหละผลักดันเรามาตั้งแต่เด็กๆอยู่กองถ่ายวิ่งตุบตับตุบตับตั้งแต่เด็กๆ
นี่แหละ นี่แหละ หนูอ้อมเนี่ยชีวิตเหมือนแขกรับเชิญของเราวันนี้นะเป็นสามดาวรุ่งกำลังโด่งดังที่สำคัญพวกเขาเป็นลูกไม้ที่ต้องบอกว่าใต้ต้นเลย
ค่ะ ใช่ หล่นใต้ต้นเหมือนกัน
ตามรอยเท้าคุณพ่อเข้าวงการมาพบเลยไหมฮะ
ค่ะ
พบพ่อลูกทั้งสามคู่เลยครับ
Yeah.
You in my heart, girl.
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้องถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายใจ
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คน
รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
You're my soul. Yeah, I love you 24/7.
เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไปทุกคืนเขานอนตอนดับไฟฉันก็ยังเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลย
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้24 ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ ใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมอาไทยกลมกิ๊กครับ
ครับผมอาชูสะสมกิ๊กครับ มาวันวานทั้งทีต้องมีดีมาอวยพรเขาก่อน
ใช่อวยพรไปเลยขอให้อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต
ดีมาก
วันนะพองโสภิตสำลิดผล
สาธุ
สุขล้ำสำดานบันดาลดล ทรัพย์มากล้นร่ำรวยก้าวหน้าสถาพร พรใดล้ำพรใดประเสริฐขอให้อยู่ในคนดูทางบ้านและคนดูในห้องส่งด้วยครับ
โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
จะรีบไปไหนอยู่ที่นี่ก่อน
นี่ตอนนี้ได้ข่าว Polyplus นี่จะเปิดเป็นค่ายหนังแล้วนะเนี่ย
เปิดหนังให้ผมมาหาพระเอก
อันนี้ให้อาไทยเป็นผู้กำกับเหรอ
ผู้กำกับไปคู่กับนางเอกแสนสวยเลย
เหรอ พระเอกนี่ต้องเล่นอะไรกันบ้างอะ
เป็นเจ้าพ่อ
โอ้เป็นเจ้าพ่อ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นหุ่นมาดเจ้าพ่อนี่ต้องลุงกิ๊ก
ไม่เอาลุงกิ๊กนั่นแก่เกินแกงแล้ว
โอ้โหช่างกล้า
ตอนนี้ไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับพ่อ
พระตุ้งเทง
เป็นพระเอกเลย
เป็นพระเอกเป็นเจ้าพ่อ
เป็นเจ้าพ่อ
แล้วพ่อจะเล่นได้ไหมเนี่ย
ถ้าพ่อเล่นไม่ได้เดี๋ยวผมพากเดี๋ยวพ่อซิงปากตาม
อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
อย่างนั้นเลย
เอาแบบลิปซิงค์
โอเค
ไหนลองดูลองดู
มา พร้อมพร้อมพร้อม
เจ้าพ่อนะ
เจ้าพ่อเลย พระอาทิตย์เริ่มขึ้นสู่ขอบฟ้า สาดแสงสีทองผ่านช่องปุยเมฆกระทบผืนน้ำเป็นสีทองระยิบระยับ
โอ้โห
ณดินแดนแห่งนี้แต่ก่อนเคยเป็นป่าช้าเก่า ความเจริญลุดหน้าขึ้นมา กลายเป็นมหานครเท็กซัส วันวานฟิล์ม
สุดยอด
ภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์บูแอคชั่นสนั่นกระเพาะ เกาะลูกกิน
เดี๋ยว เปลี่ยนเรื่องได้ไหม จริงอาไทยอะไรคนก็สงสัยอาไทยเป็นคนที่ไหน
คนพระประดอย
เอาอีกแล้ววนตลอดเลยอ่ะเขามีพระประแดง
เป็นมอญพูดลอยๆก็ก่อย
อ๋อติดทางแม่เชื้อสายมอญ
ใช่เชื้อสายมอญ
เอาอย่างพระประแดง
พระประดอย
อย่างผู้มีเกียรติเนี่ย
ผู้มีก๋อย
มาเที่ยว
มาถอย
อย่างดารา
ดาหลอย
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สอย
บิลลี่
บินหลอย
สี่เหลี่ยม
สิหลอย
ใหม่ อ้าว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 แล้วแล้วแล้ว
แมด
ทำไมถึงแมด
ย้ายไปอยู่สุพรรณบุรี
มันไปยังไงเนี่ย
ไปแถดแถด
ไปรถเบอร์อะไร
เบอร์8
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
นนทบุรี
นนทบุรี
กรุงเทพ
กรุงแถด
ซื้อของ
ซื้อแขด
กำไร
กำแหลด
แว่นตา
แว่น
ไปกันดีกว่าแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวต้องไปคุยกันในรายการอีกเนาะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอ
อ่า
ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับน้องแกงส้มและคุณพ่อหนู
คร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
ถัดไปนะคะ น้องแก้มบุ๋มกับคุณพ่อเจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และข้างๆอ้อมนะคะ น้องอาไทยกับคุณพ่อชูค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีคุณอาครับคุณอาเป็นคุณอาผมต้องสวัสดีเขาครับ
นี่เราถามน้องแกงส้มดีกว่ากับคุณพ่อนะคะ
ทางด้านนี้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเคยเต้นด้วยกันไหมคะหรือครั้งแรก
โอ้ยต้องบอกว่าครั้งนี้ครั้งแรกครับไม่เคยร้องเพลงออกงานคุณพ่อเลยครับ
หรอ
ใช่ฮะก็
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยฮะ
ใช่ครับ
ทำไมคุณพ่อทำไมฮะ
ทำไมดีใจล่ะคะคุณพ่อคะ
ไอ้ตื่นเต้นไหมดีใจคืออะไร
ไม่
ดีใจคือว่าโอกาสที่จะมาได้ ปะทะกันเนี่ย
เอ
กับลูก
อ
ใช่ครับให้มันรู้ไปเลยว่าพ่อกับลูกเนี่ยใครจะเจ๋งกว่ากัน
นั่นนะ
ก็ นี่เลยครับผมเลยไม่ค่อยอยากเอาพ่อไปออกงานครับ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวผมจะตกงานครับ
อุ้ยตายคุณพ่อข่มคุณพ่อข่มว่าอย่างนั้น
คุณพ่อผม
นะฮะทางด้านนู้นครับพ่อชูกับอาไทยขึ้นเวทีคู่กันมาโอ้โหนับครั้งไม่ถ้วนยังจำเวทีแรกที่ขึ้นด้วยกันได้ไหม
ค่ะ คุณน้องอาไทยเหรออ่ะ อ๋อ
จำได้ครับ
ครับที่ไหนครับ
เวทีแรกก็
เวทีอะไรคะ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
3 ขวบครึ่งครับ
ขึ้นเวทีอะไรจำได้ไหมคะ
พระรามเก้าฮะ
พระรามเก้า
พระรามเก้า โอ้ยแค่นี้ก็เล่นนะฮะ
แหมอ๋อเป็นขึ้นตลกโชว์ตลกที่
ครับ ครับผม พระรามเก้า
เฮ้ยเป็นเล่นอาชีพอย่างนี้เลยเหรอ
นู่น
ครับผม
คาเฟ่อย่างนี้เหรออ๋อเหรอ
ครับ ก็ทีแรกก็เขาพูดอยู่คนเดียวอ่ะพี่
ครับ
พอพูดคนเดียวกระจกเลยมันเป็นอะไรเขาพูดคำเก่าครับ
ลูกเราเหรอฮะ พูดคนเดียว
พูด
เพี้ยนหรือเปล่า
คนเดียว
ไปพาไปพบจิตแพทย์ไหมครับ
ไม่ใช่ทีแรกผมก็
ทำไมฮะ
ไม่ใช่
ได้ตลกมาจากพ่อก็เห็น
อ๋
อ๋อ
พ่อในซีดี
อ
อ๋อ
ผมก็เลยมาพูดก็เลยติดตลกและนี่พ่อพาไปเลิก
ไอ้พ่อซีดี อ๋อ เลิกที่ทำกระบอก
ไม่ใช่
เอาก็ไม่ต้องเล่นกัน
ตัดบทซะอย่างนั้น
แกก็ได้ของแกทุกมุกนะ
ครับแกยิงตลอดนะครับคนนี้
แกยิงตลอดเอามาทางน้องแก้มบุ๋มกับคุณพ่อเจนะคะเห็นบอกว่าน้องแก้มบุ๋มชอบเดินแบบมาก
อ๋อใช่ฮะ
ชอบเดินตั้งแต่เด็กๆหรือเปล่าคะคุณพ่อคะ
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่เด็กเลยฮะ
อ๋อเดินตั้งแต่กี่ขวบคุณพ่อจำได้ไหมคะ
อนุบาลสอง
โอ้เหรอเดินแบบนี่อนุบาลสองเลยเหรอ
ใส่ชุด
อนุบาลสอง
นู้นนั้นนี้อย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นงานนี่ไงฮะหรือว่าอะไรครับ
ประกวดลอยกระทง
หรือว่าเอาประกวดลอยกระทง
หาของโรงเรียน
ประกวดหนูน้อยนพมาศไหมพ่อ
อ๋อหนูน้อยพม่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องพม่า
อย่างนั้น
ประกวดลอยกระทง
อ๋อหนูน้อยนพมาศอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
หนูน้อยนางนพมาศ
ชอบประกวดชอบเดินแบบชอบอะไรอย่าง
ใช่
ใช่ใช่แต่สุดท้ายมาเล่นละคร
นี้ เออนั่นน่ะสิอ่ะแล้ววันนี้ทำไมไม่โชว์เล่นละครหรืออะไรอย่างนี้ล่ะพ่อก็ดาราเก่าไม่ใช่เหรอ
พ่อก็เคยเล่นนะ
ใช่ไหมล่ะ
จับมาเดินแบบครั้งแรกเลยฮะ
เออ เอา จริงอ่ะอ๋อคุณพ่อไม่ได้เดินแบบมาก่อนอ๋อเหรอ
จริง ไม่ได้เดินแบบเลยฮะ
แต่พ่อน่าจะได้เดินแบบเนาะเพราะพ่อสูงแบบหุ่นดีอ่ะ
อ๋อ สูงไงสูงยาวสูงยาวใช้ได้
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาย้อนวันความเป็นลูกไม้ใต้ต้นของทั้ง3คู่กันค่ะสักครู่ค่ะ
ครับ
ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลง